สวัสดีค่ะ คลิปนี้มะกรูดจะเล่าเทคนิคเรื่องการเรียนภาษาง่ายๆ สไตล์มะกรูดนะคะ เพราะว่ามะกรูดมาที่สวีเดนตอนอายุ สิบหก ปีมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส แล้วก็เรียนภาษาสวีเดน สองแบบผสมกันคือ คือแบบธรรมชาตินะคะ และเรียนแบบผู้ใหญ่คืออ่านหนังสือแล้วเรียนหลักภาษานะคะ แล้วก็เรียนมาจนประสบความสำเร็จคือได้เป็นล่ามที่มีใบประกาศรับรองคุณภาพ ภาษาไทยสวีเดนคนแรกและคนเดียวในประเทศสวีเดนนะคะ โอเคนะคะ มาดูเทคนิคกันเลยค่ะ เคล็ดไม่ลับจากมะกรูดนะคะ คือ หนึ่ง เรียนตามลำดับ สอง จับแต่สิ่งที่สำคัญ หมั่นฟังและฝึกฝน จนสามารถฝันเป็นภาษาสวีเดน เรียนตามลำดับ คือเราต้องรู้ตัวอักษร อย่านิ่งนอนเรื่องการฝึกสระ จะสั้นหรือยาวเราต้องแม่นนะคะ จับแต่สิ่งที่สำคัญ การออกเสียงสั้นยาวสำคัญมาก เริ่มฝึกตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ gratis grattis glas glass mat mat mata matta นะคะ จับแต่สิ่งที่สำคัญส่วนต่อไปก็คือเรื่องการออกเสียงเน้นค่ะ จะเรียนเก่งแค่ไหน แกรมมาเก่งแค่ไหน ถ้าออกเสียงไม่เก่งก็สื่อสารไม่รู้เรื่องนะคะ สิ่งสำคัญต่อไปคือการฟัง ฟังเยอะๆ จะได้ออกเสียงได้เก่งค่ะ ต่อไปคืออ่านคำอธิบาย ดูตัวอย่างประโยคพร้อมคำอธิบาย แล้วก็หลักภาษา อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ส่วนเรื่องหลักภาษาก็เริ่มจากโครงสร้างประโยค ใครทำอะไร ทำใครทำที่ไหนนะคะ หรือจะพูดเป็นภาษาทางการก็คือประธานบวกกริยาบวกกรรม ต่อไปหลักภาษาที่สำคัญควรจะทราบก็คือเรื่องการผัน คำกริยา คำนาม คำคุณศัพท์นะคะ ต่อไปคือเรื่อง bisats อันนี้ถ้าเราพูดได้เนี่ยเราจะเก่งมากๆนะคะ ต่อไปมันฟังนะคะ ฟังคนสวีเดนคุยกัน ฟังวิทยุ ฟังโทรทัศน์ ฟังหนังสือเสียง ฟังเพลงสวีเดน ฟังทุกอย่างที่ฟังได้นะคะ และก็และฝึกฝน ฝึกเขียนบันทึกประจำวัน ฝึกพูด ฝึกจากสิ่งใกล้ตัว ฝึกกับเจ้าของภาษานะคะ ส่วนรายละเอียดการฝึกต่างๆนะคะ ถ้าใครอยากฝึกเรื่องการออกเสียงสระ พยัญชนะต่างๆ แล้วก็ประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มีในหนังสือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมะกรูดจะอธิบายอย่างละเอียดนะคะ ว่าเคล็ดไม่ลับเนี่ยมีอะไรบ้าง คลิปนี้เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะปกติจะอัดยาวเกินไปค่ะ สวัสดีค่ะ